โอ้โหโหท่า พอดีอ่ะ โหดูบีมเทอร์โบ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  รดน้ำต้นไม้รดน้ำต้นไม้อยู่บ้านช่วยแม่รดน้ำต้นไม้ อ่ะ
มันจะได้ทั่วถึง
ทั่วถึงเลยอันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรครับบีมรู้ไหม
ไม่รู้
ต้นยางอินเดีย นี่แม่ซื้อมาตอนที่ต้นยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะนี่ใบออกขึ้นมาเพิ่มอีก 3-4 ใบสูงขึ้น ต้นสูงขึ้นนะเนี่ย
มันหนัก
ได้แล้วมั้ง ไม่ต้องรดชุ่มมากลูกเขาไม่ชอบน้ำเยอะ ไปรดต้นต่อไป นี่ในบ้าน รดต้นในบ้านครับ ไปแล้วไปแล้วไหนมีต้นอะไรมั้ง อันนี้อุ้ยอุ้ย เจอไดโนเสาร์ โอ้ตกใจหมดเลยอะไดโนเสาร์ใครเนี่ย <laughs> ต้นไดโนเสาร์เอ้ยไม่ใช่ต้นไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์มาอยู่ตรงต้นไม้อันนี้ต้น มอนสเตอร่านี่ใบเขาจะเป็นแบบนี้
โอ้ยหนัก
หนักยกไม่ไหวแค่เนี้ย โอ้โห จะช่วยรดน้ำ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแม่ก็เถิบ โอ้ได้เถิบเข้าไปใกล้ ให้น้องบีมช่วยรดน้ำต้นไม้แม่แขนเจ็บนะ นี่ ให้บีมรดแทน ระวังน้ำหกออกมานะครับค่อยๆรด เป็นไรเป็นไรเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย สูบสูบสูบ ค่อยๆฉีดเดี๋ยวน้ำกระเด็นในบ้านโหรดไดโนเสาร์ด้วยเหรอไดโนเสาร์เปียกเลย ไดโนเสาร์บอกชุ่มฉ่ำน้ำจริง เสร็จแล้วต้นข้างบนต่อ อันนี้ต้น ไทรใบสัก รดน้ำต้นไทรใบสัก ต้นไม้ฟอกอากาศพวกนี้ต้นไม้ฟอกอากาศเลี้ยงไว้ในบ้านช่วยฟอกอากาศในบ้านให้สดชื่น ใช่ไหมครับ <laughs> เหนื่อย ต่อไปรดต้นอะไรครับ ปั๊มปั๊มปั๊มใหญ่เลยปั๊มปั๊ม ปั๊มปั๊ม อันนี้ต้นพลูด่าง พลูด่างของเราดูสิ สวยงามมากเลยอะ กิ่งยอดเขาแบบว่า เลื้อยลงมา โอ้โห
อุ้ย
โอ้ยกระเด็นออกมาเลย เบาๆต้นไม้ของเราสดชื่นไหมครับ อ๋อเสร็จแล้วเหรอ น้องบีมเขาจะมาพามาลดต้นอันนี้คือต้นไทรใบสาก
โอ้เปลือกไข่ยังไม่หายเลยอะ
ใช่นี่มีเปลือกไข่เปลือกไข่เนี่ยเปลือกไข่ที่น้องบีมเขาตำแล้วรดที่โคนต้นไว้ เป็นปุ๋ยต้นไม้จะได้แคลเซียม ได้เจริญงอกงามนี่ดูสิ แตกใบเพียบเลยอะบีม วันนั้นใบยังไม่แตกเยอะขนาดนี้เลย ใช่ไหม
ใช่
ดูสิน้องๆดู ใบแตกหลายกิ่งเลยเต็มยอดเลย นี่น้องบีม ช่วยรดน้ำ แม่บีปลูกไว้ข้างนอกนะต้นเนี้ยเดี๋ยวจะให้เขาต้นใหญ่ ทำอะไรอะ
เป็นทำยาก
รดน้ำหญ้า หญ้าไม่ต้องรดแล้วรดอย่างอื่น ไปดูฝั่งโน้นซิมีต้นอะไรบ้างของแม่ บีมพาไปรดน้ำต้นไม้
มีดอกมะลิด้วยเหรอ
ใช่นี่ต้นมะลิ ดอกมะลิแม่ซื้อมา
เริ่มจากต้นนี้ก่อนเลย
อันนี้เขาเรียกว่าบัวบกโคดครับเป็นหัวกลมๆนี่ กิ่งเขานี่เลื้อยมานี่เนี่ยใบเขากลมๆใบกลมๆคือแบบนี้นะนี่ ต้นบัวบกโคด ลิ้นมังกร นี่บีมดูต้นอะไรเนี่ยแม่เพาะไว้เนี่ยเห็นไหม
อะไรอ่ะ
ต้นมะยงชิดกับมะปราง นี่แม่บีเพาะเองนะ
เดี๋ยวแม่ก็จะแอบเก็บกิน
นี่ส่วนข้างในนี่ก็ต้นโตขึ้นเยอะเหมือนกันต้นถังทอง
เจอหอยทากเจอหอยทาก
ไหน ไหนหอยทาก ใช่เหรอ ไหนหอยทากไม่ใช่หอยทาก อันนี้ดอกของต้นไม้นี่ดอกของเขาเป็นแบบนี้ นี่ออกดอกเลยนะ
ไม่ถึงอันนี้
ไม่ใช่หอยทากดอกมันลูกดอกไม้ดอกไม้นี่น้องบีมเขานึกว่าหอยทาก
ทำไมมันดำอ่ะ
เขาเหี่ยวแล้วไง
โอ้ย
เหี่ยวแล้วเขาเป็นสีแบบนี้ ลิ้นมังกรลิ้นมังกร จนต้นนี้น้องบีมรดนี่ต้นชวนชมเอามาจากบ้านอากง
ส่วนอันนี้ราชากระบองเพชร
<laughs> นี่กระบองเพชรหัวใหญ่เลยบีมบอกราชาอันนี้เขาเรียกว่าพันถังทองครับลูก
ฮะหมาถังทองเหรอ
<laughs> ชื่อเหมือนพี่ถังทองใช่ไหม แม่ นี่เราเลี้ยงมา นานแล้วเหมือนกันนะเนี่ยอย่าไปลดหัวเขาสิเขาไม่ชอบโดนน้ำที่หัวเขาเดี๋ยวเปียก หอมไหมหอมไหมไหนดมสิ <laughs> ไม่ใช่ผู้หญิงนะไปเด็ดดอกไม้มันทัดหู หอมมะลิเราปลูกเองเดี๋ยวแม่บีจะซื้อลองมาอีกเดี๋ยวจะชำมะลิปลูกลงลองเอาไว้ ไว้พระไว้เก็บดอกไว้พระนะไม่ต้องซื้อพวงมาลัย
ใส่ในกระ ใส่ในกระทุงน่าจะดี
ใส่ในกระทงเลยเหรอ นี่เดี๋ยวต้องรอไปซื้อกระถางปูนก่อน
น้ำให้ชุ่มฉ่ำ
นี่น้องๆอยู่บ้าน
รู้สึกอยากกินแตงโมอันจิ๋วอะ
<laughs> แตงโมจิ๋วน้องๆอยู่บ้านช่วยพ่อแม่รดน้ำต้นไม้ด้วยนะถ้าใครมีต้นไม้ ใช่ไหมครับ ไม่ต้องรดทุกวันครับเขาไม่ชอบน้ำเยอะ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวรากเขาเน่า อันนี้ที่รั้วแม่มีต้นอะไรอีกพาเพื่อนไปดูสิ
ต้นเขาฤาษี
น้องบีมรู้จักอันนี้เขาเรียกว่าเขาฤาษี น้องแม่บีก็ปลูกไว้นี่เลี้ยงไว้เต็มรั้วเลย ถ้าพรุ่งนี้เวลาแดดจัดๆต้องรดบ่อยๆ ไม่งั้นเดี๋ยวเหี่ยวหมด เหนื่อยยังเหนื่อยยัง ปั๊มปั๊มโฉกใหญ่โอ้โห เหมือนเล่นน้ำสงกรานต์เลยอะ ยิงปืนยิงปืน ต้นไม้บอกขอบคุณนะบีมชุ่มฉ่ำได้กินน้ำกำลังหิวน้ำอยู่พอดีเลย สนุกใหญ่ โอ้โหโหท่า พอดีอะ <laughs> ถังแม่จะพังก่อนไหม สำหรับคลิปนี้น้องบีมกับแม่บีลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย โอ้ดูบีมเทอร์โบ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 